สองจุดสองสองนะคะ เขาเริ่มบานเยอะแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มบานเยอะแล้ว เวลา ยี่สิบสองจุดสามสอง ค่ะ สงสัยคืนนี้จะ ยี่สิบสี่ ไม่ไหวค่ะ เพราะน้องง่วงละ จะรอถึง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไม่ไหวแล้วค่ะ คืนนี้ง่วง นะคะ เนี่ยค่ะ ปีนี้บานทั้งหมดน่ะ น่าจะสามสิบกว่าดอกนะคะ วันนี้เก็บมาได้ เมื่อวานนี้เก็บมาสี่ดอก จริงๆมีหกดอกค่ะ เมื่อวานเนี่ยมันซ่อนอยู่ วันนี้เก็บมาได้ยี่สิบหกดอก นะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ปีหนึ่งเขา เขาก็บานตลอดนะคะ ทยอยบาน แต่เขาจะบานช่วงนี้ค่ะ มิถุนาเนี่ยค่ะ บานเยอะทุกปีเลยนะคะ นอกนั้นก็บานทีสามสี่ดอกห้าดอกเนี้ยค่ะ เขาไม่มีลูกนะคะ มัน มันเป็นแต่ดอกไม่มีลูก มีคนถามป้าน้องมาว่าไปเก็บมาแล้วไม่ มันเหมือนแก้วมังกรค่ะ มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่เคยมีลูกเลยนะคะ ถ้าเผื่อมันมีป้าน้องก็ไม่เก็บแล้วค่ะ ดอกเขาคล้ายๆกันค่ะ ป้าน้องก็มีแก้วมังกรสีแดงอะค่ะ ไอ้กลีบดอกข้างล่างเขาจะมีชมพูเรื่อยๆนะคะ แต่ แต่หลังจากนั้นเขาบานแล้วสองสามวัน เขาก็ดอกเขาจะแห้ง แต่อย่าเพิ่งเก็บดอกออกนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ ไม่งั้นลูกเขาก็จะแห้งไปค่ะ ป้าน้องก็มีแก้วมังกรสีแดงค่ะ ป้าน้องชอบกิน ก็เลยเอาหามาปลูกไว้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวไก่ไหมคะ อันนี้ป้าน้อง ปีนี้จัดนอกบ้านนะคะ ปีหน้าไม่เอาละ อยู่ในบ้านเรานอน แอบงีบได้ค่ะ อันนี้มานอนไม่ได้ค่ะ ยุงหาม นี่ต้องจุดธูปกันยุงไว้นะคะ มาจัดนอกบ้านค่ะ สวยไหมคะ?